สวัสดีค่ะ ทุกๆคน พี่ๆน้องๆลุงป้านาอา ไหนดูเห็ดดู บอกพี่ๆน้องๆลุงป้านาอามาดูเห็ด สวัสดีจ้าพี่น้อง มื่อนี้น้องเล่มปีมาน้ำค่ะ เป็นไรนะคะคุณ หลายหลายอาชี้ให้พี่ๆน้องๆลุงป้านาอาดูก่อน
ตรงนี้ด้วยมันมี
โอ้ยหลายอยู่ค่ะพี่น้อง แมนเบิดค่ะ เห็นอีกแล้ววะสั่น ถอนให้เบิ้งพร้อม หยุ่มเอา หลายค่ะ รีวิวความเยอะให้ดูหน่อยนึงค่ะ
มาตรงนี้เห็นอยู่
ไม่นานหรอก ประมาณบ่เกินนาทีเนาะพี่น้อง อันนี้ก็แมน มันยังอ่อนอยู่นะคะพี่น้อง ยังอ่อนอยู่จักอาทิตย์หนึ่งหรือ10 มื้อ
มามี่
มามี
ตรงนี้ด้วย
ตรงโน้นด้วยมันเป็นลาย โน่นนะคะพี่น้องทั้งซ้ายมือกับแมนเป็นลายเขาใหญ่ เขาอันนี้มันโหลกใหญ่
แม่มาตรงนี้
ยาวนะคะทั้งขวามือกับไปได้อีกประมาณ700 เมตรค่ะเขานี่นะ
แม่ตรงนี้ตรงมา
ตรงนี้ก็ดอกอ่อนอยู่ค่ะทุกๆคน เอาไว้ให้มันบานก่อนจะได้เยอะๆค่อยมาเก็บทีเดียวเลย ใช่ข้างหน้าน้องเล่นปีก็ใช่เดี๋ยวไปเก็บก่อนลูกปึ๊บ ไหนเอามาดู โชยไหมคะ อุ้ยดอกใหญ่จังเลย
<laughs>
หญ้ามด โอ้ขายาวด้วย
Something happened to that lady.
เห็ดมันเน่า
Tämä
เห็ดมันเน่า
valkoinen.
อ้าวมันเป็นเชื้อรา
Ei.
ดึงขามันล่างๆขึ้นไป มันได้ขามันด้วย
Mm-mm.
อู้ขายาวๆ
Blah, blah, blah.
ไปกันจ้าทุกๆคน Let's go there อู้เจอแล้วค่ะ เยอะเยอะเยอะ
Upe.
เยอะเยอะเยอะกลุ่มนี้ สงสัยเก็บตรงนี้ก็เต็มตะกร้าของน้องเล่มปี เก็บไว้ไว้ยายแพน ด้านหน้านี่อีก ว้าว ตรงโน้นอีก อือหือ อยู่ใต้หญ้ามอส ขามันลึก
Lampi pinki vanillinun kakka.
มันเป็นเชื้อรา มันติดกัน
Hello.
มันดูดความชื้นกับหญ้ามอส
อย่าง
แล้วเห็ดมันติดกัน มันอับอากาศ
มันไม่ใช่ถูก
ความชื้นมันเยอะตรงนี้ มันก็เลย เป็นรา
อืม
สนุกไหมลูก สนุก น้องเล่นปีชอบธรรมชาติ มันแฮปปี้ใช่ไหมได้มาชมธรรมชาติ รักธรรมชาติเหมือนแม่เลย มันเป็นล้าค่ะพี่น้อง
อยาก
มันติดกัน
ว้า
โอ้ ดอก อวบงาม
สวย
อ้าวเสียงยุง
ไอ้บุญไอ้ยุง อันเวลาเอลา
โอเวียล่ะมีชีวิต
What?
มันยังมีชีวิตอยู่วะสัน ตอนแรกหนูบอกว่ามันตายแล้วใช่ไหม
Ei patkehnaat.
เออ หนูบอกว่า แมลงมันตายแล้วตอนที่แม่พูด
Kehnat.
Not yet มันยังมีชีวิตอยู่แต่มันมีน้อย
Miten mani vielä jung?
มันอากาศมันอุ่น อาทิตย์นี้มันอุ่น อุณหภูมิ 7 8 9 องศา มันก็เลย ฟักตัวขึ้นมาอีก
Epäreiluä.
แต่มันมีน้อย
มันหนู
น้อยมากๆเลยแทบจะไม่มีเลย
Mistä jung tuli? Kaikki nää
มันก็เกิดจาก
kiinni.
แหล่งน้ำความชุ่มชื้นนะตามป่านี่แหละลูก
Vaikka ennen enää jung oli koulu, sitten tuli lämmin, sitten jung heräsin taas. แม่ยุงมันให้ลาหิน
วันนี้น้องเล่มปีมาด้วยนะคะ วันหยุด ปลาลั่นหมดถ้าน้องเล่มปีมาด้วย ยางน้ำปลาหาหมูเฮ็ดท่าแล้วค่ะพี่น้อง ร้องเพลงไปพร้อม ไม่ได้อยู่จะซื้อดอกคันน้องเล่มปีมา โน่น ห้องเดียว ตะกร้าอยู่ไหนลูก
Tuolla takana.
อยู่ตรงโน้นข้างหลังว่าสั้น มาถือตะกร้าเรียบข้างช่วยแม่เนาะ
เดินนี้โดย อะไร มัน
น้องเล่มปีเป็นผู้ช่วย หาหมูเห็ดท่า เอาไว้ให้มันบานก่อนเนาะบางทีเนาะ ถือตะกร้ามาเรียบข้างมา เอาตะกร้าสีแดงมาลูก
No.
พอได้เงินซื้อขนมเนี่ยนะ มา พอได้เงินซื้อขนม โอ้งามพี่น้อง ซ้ำนี่แล้วกำลังพอดีเนาะ พอโป่งไม่เป้งมันกัด อยาก50%แล้วช่วงนี้ เก็บไปจ้า มาบอกพี่ๆน้องๆลุงป้านาอาสิเห็ดอันนี้มันชื่ออะไร หนูรู้จักไหมลูก มันเน่าเหลือกเอาแต่ดอกงามๆ น้องเล่นไปอยู่ไหน โน้นกับพี่น้องเลาะน้ำลายถ่าแล้วไปก่อนแล้วค่ะ มาน้ำแม่หลายกะ หูจักป้าเฮ็ดแล้วน้องเล่นปีก็ได้ ยอ บอกว่าเห็นเห็ด แต่ไม่ใช่เห็ดอันนี้ ว่ามันแมนเห็ดดีหรือบ่ บ่รู้ว่าสั่นพี่น้อง หนูบอกมาพี่น้องๆลุงป้านาอา FC ของน้องเล่มปีปะ เห็ดอันไหนที่ไม่รู้จัก ห้ามจับนะลูกนะ เห็ดอันไหนที่เราไม่รู้จัก ที่แม่ไม่เคยเก็บน่ะ หนูอย่าจับนะ มันอันตราย ตาดูเฉยๆ
แม่ แม่
โย
ก็แม่รักเรียนผี
รัก
จ้า
จ้า
จ้า จ้า จ้า
มาจ้ากับพี่ๆน้องๆลุงป้านาอา FC ของหนูมา
Olika hän.
มาจ้ากับ FC พี่ๆน้องๆลุงป้านาอาก่อนมา เห็นอีกแล้วค่ะพี่น้องตามน้องเล่มปีไปก่อน ตอนแรกแผนว่าจะพาเก็บอันนี้นะคะ เป็นไหลขึ้นไป เดี๋ยวให้แม่เก็บอันนี้ดีก่อนไหมลูก โอ้ออมหน้าออมหลังอยู่ค่ะพี่น้อง น้องเล่มปีหาไว้ท่าแล้ว เดี๋ยวแม่ต้องเก็บไวๆขึ้นเนาะ หนูจะได้ไม่รอนาน โตช้า ป่าไหนก็รุ่นนี้อยู่ค่ะ จ้าไปจ้า ไปค่ะ ไหนไกด์น้องเล่นปีพารีวิวเห็ด ไหนชี้สิลูก ชี้ทางนี้ก่อนใช่ไหม หนูถอนเหรอดอกนี้น่ะ แมนอีหลีค่ะพี่น้อง จัดดูเฉยๆ หนูไม่ใช่ถอน เก่งๆ
โอ้ยตรงนี้โดนฮันนี่จะมามีปีโลตะดุย
มันมีซ่อนไว้ด้วยเหรอ
ตาละ
ตาละตรงนี้ น้ำบมโบหญ้ามอด มันอยากเป็นขาวๆเป็นล่าจักน้อยดอกนี่พี่น้องบ่เอาไปน้ำมันสิติดมูค่ะ อันนี้ดอกใหญ่นะคะ อากาศมันทายเท่เนาะ ดินมันมีออกซิเจนมันฟู มันแร่ธาตุมัน อุดมสมบูรณ์ พันธุ์เดียวกัน ในตะกร้าอยู่ไหนลูก โอ้โหอันนี้กลุ่มใหญ่นะคะ เยอะค่ะ ข้างบนโน้นอีก โน้น กลุ่มใหญ่